ต่อคำให้ครบ
ไส้กรอก
กรอกอะไร
กรอกน้ำน้ำล้น
<laughs> ผิดแน่นอนล้น ไอเจ็ดแมวอะไร
แมวสฟิงค์
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่กลับที่ตอง
น้ำลาย
ลายอะไร
ลายดี
ไม่ใช่ผิดแปลกๆกว่าชาวบ้านตัวเนี้ยนิดนึง
แมวสกอตติช
ไม่ใช่
ลายดอก
ดอกอะไร
ดอกทอง
ไม่ใช่
แมวส้ม
ส้มอะไร
ส้มอะไรนะส้มตะโนด
ไอ้เหี้ยคำโคตร basic อะแม่ง
ดอกเหรอ
ดอกอะไรสีเหลืองอะ
อุ้ยดอกเทาเรือง
ขึ้นต้นด้วยทอทหารอะ
อ่ะดอกทุ่ง
โอ้โหต่อส้มอะไรส้มอะไร
ส้มโอ
เออส้มโอ
ส้มโอ
ตอบส้มส้มอะไร
ส้มโอ แมวส้มโอเลี้ยง
อ่ะโอเลี้ยงโอเลี้ยงเลี้ยงถูกเลี้ยงอะไรเลี้ยงอะไร
เลี้ยงส่งให้ความปวดร้าว เลี้ยง
เรื่องอะไร
เลี้ยง
คำน่าจะยากไปว่ะ
เลี้ยงเค
สีเหลืองอ่ะ
ดอกทานตะวัน
เออ
โอ้ตะวันอ๋อ
วัน วันอะไร
วันเพ็ญ
วันนี้ เลี้ยงเด็ก
เด็กอะไร
เด็กร้อง
วันเพ็ญไม่ใช่วันอะไร
วันพระตอบไปแล้วเมื่อกี้
อ๋อวันพระพระอะไรพระอะไร
พระปิ่นเกล้า
ไม่ใช่
แย่ไม่ยอมอ่ะ
เด็กอะไรเด็กอะไร
เด็กเรียนเรียนรู้
เออเรียนรู้รู้อะไร
รู้งับรู้งับ
ไม่ใช่
ว่า
ไอ้ดองพระอะไรพระอะไร
พระสงฆ์
ไม่ใช่